เดี๋ยวชินฮอลูกนี้ มันจะชวนกลับบ้านไหม ยังไงก็ไม่กลับหิวก็หิวเถอะ มันนั่งร้องไห้ทุกคน เฮ้ย มันทำท่าทางเหมือนทุกอย่างเลย มันบอกมันคิดถึงแม่ไม่ใช่ละ งานนี้ไม่ใช่แล้ว กีบะโฮดูดู อย่าไปเชื่อใจพวกมันไอ้พวกเนี้ย ร้องไห้ตายก็ไม่เชื่อ พวกเราเนี่ยจะกลับไปดูน้องหลงป่าที่บ้านด้วยตอนเนี้ยเดี๋ยวคลิปเนี่ยผมจะกลับไปตัดที่บ้านนะจะกลับไปดูเต็มตาเลยว่าน้องหลงป่าเนี่ยอยู่บ้านหรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวไปคลิปนี้ยังไม่จบเดี๋ยวผมเนี่ย จะบอกทุกคนตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะกลับไปถ่ายช็อตสุดท้ายเนี่ยที่บ้านนู้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะกลับไปถึงกี่โมงนะแต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่น้อง 100% ไปทุกคนไปเจอกันที่บ้านผม ทุกคนนะตอนนี้ใกล้ถึงบ้านผมแล้ว ไม่ถึง1 กิโลนะครับเราจะได้รู้กันเลย นี่ทุกคนผมเลี้ยงน้องหมาไว้ด้วย ว่าผมเนี่ย 100% นะครับ กูดา กูดา ก็สวัสดีด้วยนะครับก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะครับทุกคนครับ คืนนี้เนี่ยเป็นคืนที่พระจันทร์เนี่ยดวงใหญ่มากแล้วก็เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะทุกคน เพราะฉะนั้นพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ผมไม่พลาดแน่นอนทุกคน ที่ผมเนี่ยจะกลับมานั่งห้างอีกครั้งนะครับห้างอาถรรพ์แห่งนี้ที่อยู่กลางป่าลึกอะที่ผมเคยเจอ เสือสมิงนะทุกคน นะครับคืนนี้ผมก็เลยพาน้องนันมาเพราะว่าน้องนันเนี่ยไม่เคยมาสถานที่แห่งนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปนั่งกันนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มดึกเงียบสงบมากพอในป่าเนี่ยแล้วก็บวกกับบรรยากาศที่มันหนาวมากๆนะครับทุกคน ถ้ายังไงก็ทุกคนครับยังไงดูแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องนันด้วยการกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะครับพวกเราเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไปนะทุกคน เอาไงน้องนันแนะนำตัวหน่อยไหม
ไป สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
ก็ทุกคนครับยังไงก็ตอนนี้น้องนันกลับมาทำ YouTube เต็มที่แล้วยังไงฝากพี่ๆทุกๆคนนะครับเข้าไปติดตามน้องนันด้วยนะทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยลาออกจากงานประจำแล้วนะครับมันมีช่วงหนึ่งที่น้องก็ กลับมาทำ YouTube นะแต่น้องเนี่ยทำกึ่งๆกลางๆนะแต่ตอนนี้น้องเนี่ยได้กลับมาทำ YouTube เต็มที่แล้วแล้วก็ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกๆคนนะครับไป support น้องนันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับน้องนันพร้อมไหมที่จะขึ้นห้าง
พร้อมพี่
ทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันบนห้างนะครับไป ก็เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้มานั่งบนห้างกับน้องนันแล้วทุกคนที่ผมส่องให้ดูแดงๆนั่น เป็นพระจันทร์เต็มดวงนะตอนนี้ผมอยู่บนห้างกันแล้วนี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศข้างล่างนิดนึงนะครับ นี่ ตอนนี้ผมก็มานั่งกับน้องนันน้องนันก็นั่งอยู่ใกล้ๆผมนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ทุกๆคนดูบริเวณรอบๆเลยนะครับทุกคนว่ามันไม่มีอะไรนะนี่เห็นปะ นี่ ผมให้ดูนะทางนู้น ก็มีน้องนันมาด้วยคืนนี้ผมก็อุ่นใจนะปกติเนี่ยผมเนี่ยจะมาลุยเดี่ยวหรือว่าฉายเดี่ยวตลอดเลยนะครับแต่คืนนี้เนี่ยผมมีน้องนันมาด้วยเนี่ยยังไงผมก็ไม่กลัวนะทุกคนถ้าเราเจออะไรก็เจอไปพร้อมกันนะครับ ไอ้สมิงตัวนี้เนี่ยผมอยากจะรู้จริงๆคืนนี้มันจะออกมาหรือเปล่าแต่ประเด็นเนี่ยถ้าอยากให้มันออกมาเนี่ย คือเราต้องตะโกนเรียกนะน้องนันลองตะโกนดิ ทุกคนครับ
มันจะออกมาแล้วทุกคน
เขาบอกว่าในป่าเนี่ยถ้าเราอยู่เนี่ยเราห้ามตะโกนนะ ถ้ามันเป็นสัตว์ร้ายหรือสัตว์มีพิษอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมาเห่าแล้วนะครับเราตะโกนนี่ก็เหมือนเราท้าทายเขานะทุกคน ผมบอกเลย โอ้โหแป๊บเดียวแม่งจะ4 ทุ่มละ ครับเดี๋ยวผมไปดูเฮ้ย
เสียงที่ฟังเฮ้ย มาดาลอ
นั่นแป๊บเดียวมีคนเรียกแล้ว
เสียงมาพัฒนาทุกคน
เสียงมีคนเรียก เสียงนั่นมาทางนู้นเปล่า
ไม่เห็นใครเลยพี่
นั่น ผมแค่ลบหลู่ หรือว่าลองตะโกนเรียกแค่นั้นทุกคนเสียงมาอย่างไวอะ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะมีแค่รองเท้าผมกับน้องนันนะครับ อ๋อเอาอย่างงี้ดีกว่านัน พี่ว่าเราลองปิดไฟหมดดีกว่าทุกคน
ได้แล้ว
เดี๋ยวผมกับน้องนันจะปิดไฟนะครับผมก็อยากรู้ว่าเสียงเนี่ย มันจะมาจากตรงไหนนะ ตอนนี้มีแค่แฟลชหน้าจอโทรศัพท์ผมเท่านั้นนะเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะปิดแฟลชด้วยนะทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผม
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงคนเรียก นั่น เสียงคนเรียกนั่น เสียงเรียกจากตรงไหนวะ มาตาเนาะ
ไม่รู้
ฮะ เสียงใครวะ
ใครอะ
โอ้ย เฮ้ย
เสียงใกล้ๆเลย
เสียงใกล้จริง ไม่เจอตัว
ใครอะ ทุกคน ได้ยินแต่เสียงทุกคน
เสียงเหมือนคล้ายๆเสือเลย ทุกคนเห็นพระจันทร์ขึ้นปะเดี๋ยวผมปิดไฟดูเห็นไหม พระจันทร์เริ่มขึ้นเต็มดวงแล้วนะครับ ตอนนี้มัน บังกับต้นไม้ทุกคนปกติพระจันทร์ขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามัน4 ทุ่มแล้ว
โย
เฮ้ย ใครเรียกวะ
มาแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัวเลย
เนี่ยไม่แห่แท้นะก็เรื่องนี้นะบ้าแห่บอกว่าเขามาแค่เสียงอะ ไม่ได้กลัวนะเว้ย นี่บ่
อุ้ย
เสียงหัวเราะ
ยินแต่เสียง
นานหาดูดีๆดิหาดูรอบๆดิเอาไฟฉายส่องดิ
ผมส่องแล้วนะ ผมได้ยินแต่เสียงอะ
ผมก็ได้ยินแค่เสียงนะทุกคน
ทุกคน
โย
เห็นแล้ว
โยตัวบ่
มาดาลอ
โยนี่
น่ะมันมีแค่เสียงพูดเหรอบัว มันมีแค่เสียงเรียกนะครับแต่เราไม่เจอตัวเลยทุกคนตอนนี้
โย
มันแปลกประหลาดมากในการขึ้นห้างแบบนี้ ผมบอกเลยว่าทุกคนถ้าเราขึ้นห้างเนี่ยถ้ามีเสียงเรียกในพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ทุกคนนะอย่าไปลงนะ
โย
เพราะว่ามันไม่ใช่คนแน่นอนบอลี่ มาแล้วล่ะโอ้ไปละ ฮะ
我来这个不来我。
ก็ดู ทุกคนครับเอาแบบนี้เดี๋ยวผมเนี่ย จะปิดไฟอีกครั้งหนึ่งดิผมจะดูว่ามันจะมาเรียกว่านั้นปิดไฟดิ ปิดไฟก่อนทุกคน ปิดไฟนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมดับไฟนะทุกคนเห็นพระจันทร์ปะ ดวงเบ้อเร่อเลยนะครับ นั่งห่างแบบนี้ เฮ้ย
โย
ใครเรียกวะ
โย
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นมันได้ลองลงบ้านนี่วะ
น้ำมันร้องหลงป่าเนี่ยว่ะ เฮ้ยพูดพร้อมกันเลย
对吧？
ทุกคนนี่มันน้องหลงป่านี่
เฮ้ย ใช่ไหมครับ
爷爷，
ฮะ
爷爷，
น้องหลงป่ามาชวนผมกลับบ้าน
เอาไงดีแฟน เอาไงดีแฟนกลับเอา
爷爷。
กลับเอา
ฮะ
กลับเอา
ไม่กลับนานไม่รู้ว่าใช่น้องหลงป่าจริงเปล่า ทำไมมันไม่ใส่เสื้อวันนี้น้องหลงป่าไม่มา
ใช่หรอ
น้องไม่สบาย
แต่หน้าคล้ายเลยนะพี่
หน้าคล้ายเลย
ดูดิทุกคน
ทุกคนเหมือนน้องหลงป่าเลยว่ะ
โย เป็นอะไรวะ
มันเรียกเราลงมาแฟน
กีบะ มันหัวร้อนนี่ว่ะ
กี่มาจ้ะ
ทุกคนไม่น่าจะใช่น้องหลงป่าแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่าน้องหลงป่านี่อยู่บ้านนะน้องเจ็บขานะครับวันนี้น้องมาไม่ไหวนะทุกคน เนื่องจากว่าน้องเนี่ยเหยียบโดนหนามนะครับคืนที่ไปถ่ายคลิปกับผมนะ ผมไม่เชื่อว่าเป็นน้องหลงป่า มึงไม่ใช่น้องหลงป่าแน่นอน มึงไม่ต้องมาหลอกกู
มีไฟแช็กป่ะพี่ลองโยนให้มันดิพี่
อะไรนะ
ไฟแช็ก
เอาไฟแช็กดิอยู่ไหนวะ อีเดี๋ยวก็กล้วยนี่นะไม่เชะ ทุกคนครับดูไฟแช็กผมนะ ติดนะครับเดี๋ยวผมจะเฟี้ยงให้มัน เฮ้ย เนเมเกนน้องหลงป่าเนี่ยนะบ้านด้วยเนี่ยมีเชบอถ้าเป็นน้องหลงป่าจริงอ่ะจุดไฟแช็กให้ดูหน่อยอ้าวไฟแช็ก นี่ ไฟแช็ก หยิบมา มันไม่หยิบ
ผมไม่เชื่อ
มันเห็นไฟแช็กนะทุกคนแต่มันไม่หยิบนะครับดูพระจันทร์ดิ ไม่ใช่นันไม่ใช่น้องหลงป่าดีนะพี่ไม่เชื่อเองอะที่ลงไปอะ
Hello บ้า
น้องหลงป่าใส่เสื้อแล้วก็น้องหลงป่าใส่รองเท้าแล้ว น้องหลงป่าไม่รู้หรอกว่าเรามาตรงเนี้ยตรงไหนอะ เรามากับรถเครื่องนะทุกคนน้องมาไม่ถูกแน่นอน 100% นะครับ ดูมันนั่งอยู่นู้นดิ ไม่ใช่น้องหลงป่าแน่นอนนะงานเนี้ย 100% นะครับ ผมการันตีได้
Hello บ้า
ไม่โลบะ
อี อีบ้า
กีบะทุกคนครับ เหมือนมันจะชักชวนผมกับน้องนั้นเนี่ยให้ลงไป เหมือนบอกว่ากลับบ้านไหมกลับบ้านกันดีกว่า มันหนาว เดี๋ยวเราจะลองสังเกตพฤติกรรมมันดิ นั้นไม่ใช่น้องหลงป่าหรอก
ใช่
น้องหลงป่าไม่ใช่ท่าทางนี้ไม่มีอาการแบบนี้น้องเรียบร้อยกว่านี้ ทุกคนเหมือนน้องหลงป่ามากผมคิดถึงน้องเลย
บ้า อีบ้า
มันแปลงกายมาเป็นน้องหลงป่าในวันเนี้ย
ไม่ใช่มั้งพี่
ดูที่มันเดินหัวเราะดูหน้าตามันนี่ดำปื้ดเลย น้องหลงป่าหน้าตาไม่ดำแบบนี้ ดู น้องหลงป่านี่เขาจะคุยกับเราเพราะมากนะครับ อันนี้มันคุยด้วยมันยิ้มด้วยไม่ใช่แล้ว
พี่
มันทำอะไรวะ ไม่ใช่น้องหลงป่า 100% น้องหลงป่าเป็นเด็กเรียบร้อยคนนี้ ไม่มามีท่าทางกิริยาแบบนี้แน่นอน
เจอ
มันเดินมาใต้ห้างว่ะบ่มาใส่ท่อบ่ เฮ้ย จะขึ้นมานะเว้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป ไม่ไปกูเอามีดไล่ฟันนะเว้ย
เฮ้ย
ไปดูโล ไม่ใช่น้องหลงป่านั้น ไป ใช้แล้วงานนี้หาไม้ดิ เอาไม้ ยูโร เพียงใส่ไหมก่อน
เฮ้ย
อุ้ยดูมันก็โดดดิขึ้นเหนือกูเลือกเค้กร้านนี้ เฮ้ย หัวแล้วดู หายแล้วไปในป่า เอาแล้วเนี่ยนานนู่นละมันคลานไปนู่นละมันคลานไปนู่นละ นู่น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  มันคลาน นาน นู่น หายเข้าไปในป่าแล้ว
โอเค
ทุกคนครับ คือผมเนี่ยขนลุกมากตอนเนี้ย มันแปลงกายมาเป็นน้องหลงป่าเพื่อที่จะหลอกให้ผมกับน้องนั้นเนี่ยลงไปนะครับ ผมบอกให้วันเนี้ย ผมขอเล่าอีกครั้งนึงครับน้องหลงป่าเนี่ยไปถ่ายคลิปกับผมเนี่ย ขาแกเนี่ยโดนหนามนะทุกคน น้องไม่สามารถมากับผมได้นะแล้วก็อีกอย่างตรงเนี้ยป่าตรงเนี้ย น้องไม่เคยมาเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อน น้องไม่เคยมาแล้วก็น้องไม่รู้ด้วยว่าตรงไหน ผมมากับน้องนัน2 คนนะครับทุกคนวันนี้ แล้วก็ขับรถผมมานะครับ จอดไว้ข้างนอกนู้นต้องเดินเข้ามาอีกนะครับเพื่อจะมาเดินเข้ามาในห้าง ทุกคน ผมเฟี้ยงไฟแช็กให้มันก็ไม่จุด เอาไงต่อวะทีนี้
ไม่รู้
เอาไงกันดีวะงาน ดูประจันดิ
นี่พระจันทร์มัน
เฮ้ย มันมาแล้ว
เจอ นี่ยะ ต้องจะมี
มันไม่ช่วยเราครับ
มันบอกว่ากลับบ้านยังหิวข้าว ไม่ยังไงก็นันไม่ใช่ น้องหลงป่าแน่นอนอย่าไปเชื่อมัน พี่ดูจากลักษณะท่าทางแล้วไม่ใช่แบบนี้ 100% มันหัวเราะขนาดนี้ไม่ใช่แน่นอนยังไงผมก็ไม่เชื่อใจมันนะทุกคน
จ้าจะไปเจอ
ผมอาจจะพูดมากไปนะคลิปนี้ผมตื่นเต้นนะครับที่มันเนี่ยแปลงกายมาเป็นน้องหลงป่าแล้วก็มาเรียก แล้วก็น้องหลงป่าไม่มีกางเกงแบบนี้ด้วยนะครับ ผมเนี่ย ได้ซื้อ ชุดให้น้องไม่ใช่แบบนี้นะผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวจะดูพฤติกรรมมันดิ
ไม่ใช่ มือมันขึ้นมาพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ย จะทำอะไรวะ เฮ้ยไปไหนวะนั่น หยุดนะเว้ย
มันพยายามจะปีนห้างขึ้นมา
มันพยายามปีนห้างขึ้นมานะตอนนี้ไม่ลงหิวข้าวก็ไม่ใช่น้องอยู่แล้ว มันบอกว่ามันหิวข้าว มันบอกมันหิวข้าวชวนกลับบ้าน ยังไงกูก็ไม่เชื่อมึงแน่นอนงานนี้ขอพูดคำหยาบหน่อยนะทุกคน
ตัวจีนะ
ไม่กลับบ้านมันสาวหอบปะ
ที่มาจ้า
เดี๋ยวชินหอลูกนี้ มันจะชวนกลับบ้านไหม ยังไงก็ไม่กลับหิวก็หิวเถอะ มันนั่งร้องไห้ทุกคน เฮ้ย มันทำท่าทางเหมือนทุกอย่างเลย
โนมู
มันบอกมันคิดถึงแม่ไม่ใช่ละ งานนี้ไม่ใช่แล้ว กีบะโฮดูดู
เห็นว่าไว้
อย่าไปเชื่อใจพวกมันไอ้พวกเนี้ย ร้องไห้ตายก็ไม่เชื่อ เดี๋ยวนั้นไหนปุ๊
แฟงอาจจะเป็นน้องลงบาจริงๆก็ได้พี่
อะไรนะ
อาจจะเป็นน้องลงบาจริงๆก็ได้
ไม่ใช่นานไม่ใช่น้องหลวงป้า มึงอย่าเอ็นนี้สิ จิตอ่อนดิ มันแกล้งร้องไห้แบบนี้แหละ ไม่ใช่น้องหลวงป้านั้น อย่าทำให้พี่เสียสติด้วย นั่นใช่ไหมล่ะมึงดูมันค้านดิ
ไม่ใช่หรอก
เออ นั่น ดูท่าทางมันที่นั้น ใช้หลงป่าที่ไหนล่ะ ไปแล้วไปในป่าแล้ว นั่น เอาแล้วไง
เข้าป่าแล้ว
มันเข้าป่าดูพระจันทร์ดิ เข้าป่าไปในแถบนั้นแหละนั่น เอาไงดีวะ น้องนันที่หลังอ่ะพี่จะบอกให้ ถ้าไปห้างกลางคืนอ่ะ ถ้าเจออะไรแบบเนี้ยหรือว่าคนรู้จักเนี่ยอย่าไปลงเด็ดขาด ต่อให้จะเป็นกรณีบอกว่า พ่อแม่พี่น้องเราป่วยไม่สบายก็ยังไงก็ห้ามลงเด็ดขาด ได้ยินเปล่า
ได้ยิน
น้องนันเชื่อพี่อย่าไปลงนะที่หลังอ่ะ คือน้องหลงป่าแกไม่รู้ว่าเรามาตรงนี้ มึงลองนั่งคิดดีๆใช่ไหม
ใช่พี่
เรามากับรถเราก็ต้องเดินเข้ามา น้องไม่สบายอยู่บ้านเจ็บขา จะมาได้ยังไง
ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่
เออที่หลังมึงอย่าจิตอ่อนนะ มึงลงไปมันทำร้ายหรือมันกินมึงขึ้นมาทำไงเนี่ยมึงดูพระจันทร์ดิ น้องนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการนั่งห้างนะทุกคน ผมบอกเลยนะครับ น้องเนี่ยอาจจะจิตอ่อนนะ น้องเนี่ยน้องบอกกับผมเมื่อกี้ว่าพี่แฟรงค์เป็นน้องหลงป่าจริงๆผมบอกไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ใช่ น้องหลงป่ามาไม่ถูกหรอก
อีกอย่างเรามาก็รถด้วย
ใช่มากับรถแล้วก็จอดของน้องโน่นแล้วก็ต้องเดินมาอีก น้องนันนี่เป็นคนจิตอ่อนจริงนะทุกคน อย่างว่าน้องนันยังไม่รู้เท่าไม่ถึงกันนะครับแล้วก็ยังไม่เคยขึ้นห้างด้วย ก็จะจริง
เอาไม่ดีครับกลับเอา
อะไรนะ
กลับเอา
ถ้าน้องนันชวนกลับพี่ก็ต้องกลับอ่ะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ดึกกว่านี้อันตรายแน่นอน
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมันต้องมาเองแน่นอนทุกคนครับน้องนันเนี่ยผมจะพาน้องนันกลับนะแล้วก็พวกเราเนี่ยจะกลับไปดูน้องหลงป่าที่บ้านด้วยตอนเนี้ยเดี๋ยวคลิปเนี่ยผมจะกลับไปตัดที่บ้านนะจะกลับไปดูเต็มตาเลยว่าน้องหลงป่าเนี่ยอยู่บ้านหรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวไปคลิปนี้ยังไม่จบเดี๋ยวผมเนี่ย จะบอกทุกคนตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะกลับไปถ่ายช็อตสุดท้ายเนี่ยที่บ้านโน้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะกลับไปถึงกี่โมงนะแต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่น้อง 100% ไปทุกคนไปเจอกันที่บ้านผมทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกับน้องนั้นเนี่ยกลับมาถึงรถเครื่องที่เราจอดกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะได้รู้ความจริงว่าเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นใครกันแน่แต่ผมเนี่ยเชื่อ 100% ว่าไม่ใช่น้องหลงป่าแน่นอนเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเนี่ยยาวให้ลงไปถึงบ้านผมเลยนะไปน้องนันไป ถือกล้องให้พี่ด้วย
ได้ไหม
ทุกคนดูนะครับผมมั่นใจดูอย่าบอก ผมมั่นใจ 100% ว่าไม่ใช่น้องหลงป่าแน่นอนเดี๋ยวเรากลับไปกันเลยไปทุกคนไป
ไป
ไปนะ ขึ้น ไม่เห็นดีๆวะดู ดูเห็นจริงดูเห็นจริง อะไรนวดบัว มีอะไรนวด ได้รถเด็กว่ะ ทุกคนนะตอนนี้ใกล้ถึงบ้านผมละ ไม่ถึง1 กิโลนะครับเราจะได้รู้กันเลย ดูที่ อยู่วะ
นี่นะครับทุกคนก็ถึงบ้านแล้วนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าน้องหลงป่าเนี่ยอยู่บ้านจริงๆ นี่ทุกคนผมเลี้ยงน้องหมาไว้ด้วย ว่าผมเนี่ย 100% นะครับ กูดา กูดา
อยู่ดิพี่แฟรงค์
ใบติ่งเดี๋ยวพวกกบบูพ่อใบติ่งเดี๋ยวพวกกบบูพ่อ น้องหลงป่า นี่ทุกคนอยู่นี่เห็นไหม
น้องไม่สบายนะทุกคน
นะ
น้องเจ็บขามานี่ออกมาพี่นี่ ทุกคนน้องก็อยู่บ้านผมนะครับ นี่น้องก็อยู่กับผมนะครับคนตามสภาพที่เห็นเลยนะครับบ้านผมก็เป็นแบบนี้นะผมก็จัดห้องให้น้องเนี่ยอยู่ตรงนี้ห้องหนึ่งนะครับนี่ ห้องส่วนตัวเลยนะส่วนผมก็อยู่ตรงนู้นนะทุกคน เดี๋ยวจะทำน้อง นายดูขาดิ ทุกคนครับดูน้องขาบวมนะนี่ เห็นปะ ชัดเจนนะทุกคน งานนี้เนี่ยแน่นอนดีนะนานพี่ไม่เชื่อเองอะ
Bamla.
ฮะ
Bamla.
บ้านไม่มีว่าไม่มีอะไร เมื่อกี้ไปนั่งห้างอะ เจอคนอะ บนโยนนี้เมษาที่สนอะไรให้โกบเว้ย
Jana.
หน้าคล้ายๆเหมือนเจ๊เลย
หน้าอย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหมผมบอกว่าน้องวันนี้น้องไม่ไหวจริงน้องเจ็บขาเห็นปะ เอาละทุกคนนะถ้า เอายังไงทุกคนก็เห็นต่อหน้าต่อตากันแล้วนะ ถ้าในคลิปนี้ก็ชัดเจนที่สุดนะทุกคน ดีนะครับที่ผมเนี่ยยังมีสติแล้วก็เตือนสติน้องนันด้วยถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคนเป็นที่แน่นอนครับคือน้องเนี่ยอยู่บ้านนะครับ 100% แล้วก็ตอนที่ผมอยู่บนรถเครื่องทุกคนก็เห็นนะผมกลับมากับน้องนัน2คนนะ ก็ถ้ายังไงใครชอบก็กดติดตามพวกเราเป็นกำลังใจพวกเราด้วย เฮลโลกล้องวะกูดา นี่
ถ้าทุกคนครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
น้องก็กินข้าวแล้วนะทุกคน เห็นไหมน้องเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะครับ
ติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เอางี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวไม่อยากรบกวนน้องนะครับให้น้องเนี่ยพักผ่อนนะกินเนื้อมีปะ กินมีกูได้กิ ทุกคนผมจัดที่นอนให้น้องอยู่ตรงนี้ตามมีตามเกิดนะผมเองก็ที่นอนก็ไม่ได้หรูหราอะไรนะครับบ้านก็ปกติธรรมดาอะไรแบบนี้เลยนะทุกคน ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ